สวัสดีครับพบผมอีกแล้วนะครับกับเก่งธนงศักดิ์นะครับ ก็ปิดเทอมแล้วก็มีสินค้ามานำเสนอให้น้องๆได้ ดูกันอีกนะครับ ก็เป็นปืนอัดลมสปริงนะครับอ่า ระบบ Air Cocking นะฮะชักยิงทีละนัดนะครับ อ่าตัวนี้ก็คือเจ้าตัว จี ยี่สิบห้า นะครับ จากค่าย Galaxy นะครับ ก็ประมาณ จี สิบห้า นะครับ เขาบอกว่าแรงด้วยนะครับตัวนี้นะรูปลักษณ์น่าเล่นนะครับ กล่องก็จะเป็นสีน้ำตาลรูปปืนครับตัวอักษรสกรีนชื่อรุ่นนะครับ ตัวปืนเป็น zinc alloy นะครับเป็นลักษณะของปืน เอ็น หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ นี่เปิดกล่องมาก็จะเจอกับ นะฮะปืนนะครับอยู่ใน บล็อกพลาสติกนะครับ แล้วก็มีกระสุน ทดสอบแถมมาให้นะครับเป็นลักษณะกระสุนพลาสติกนะครับ เรามาดูกันนะครับ ตัวปืนเป็น zinc alloy นะครับ grip มือนะครับ สอร่องแบบเดียวกับเจ้า เจ้า ซี สิบ นะครับ เป็นพลาสติกตัว grip ตรงนี้เป็นพลาสติกนะครับ ส่วนตัวปืนทั้งหมดนี้เป็น zinc alloy zinc alloy ก็คือโลหะผสมอลูมิเนียมนะครับ ที่สำคัญสวยมากก็คือแถม รางติดอุปกรณ์เสริมนะครับมาให้ ตัวนี้เหมาะมากเลยนะครับกับคนที่จะลงสนามนะครับน้ำหนักปืน ขออนุญาตไม่ได้ชั่งให้ดูนะครับแต่ก็หนักอยู่ครับหนักประมาณเจ้า จี สิบห้า นะครับ หนักกว่าด้วยหนักกว่า จี สิบห้า ผมว่าประมาณมีประมาณแปดขีดนะครับ เจ็ดถึงแปดขีด ประมาณเจ็ดขีดนะครับเจ็ดขีด เจ็ดร้อยกรัมนะครับตัวแมกกาซีนเป็นพลาสติกนะครับ ด้านมีถ่วงโลหะด้านในนะครับ แมกกาซีนก็มีถ่วงโลหะนะฮะ ตอนนี้เนี่ยผมได้ทดลองยิงไปนะครับ ก็ บรรจุได้เยอะอยู่นะครับทั้งหมดสิบห้านัดรวมฮอปนะครับ ในแมกกาซีนเนี่ยใส่ได้สิบสี่นะครับในฮอปอีกหนึ่งนัดเป็นสิบห้า ความเร็วกระสุน ก็ไม่ได้วัดแต่บอกได้เลยว่า ใช้ซ้อมมือในบ้านเนี่ยระยะห้าเมตรสบายๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบยิงให้ดูนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันนะฮะ ระยะประมาณสี่เมตรนะครับ สี่เมตรนะฮะฝาขวดนะครับ นัดเดียวร่วง เป็นไงครับกับเจ้า จี ยี่สิบห้า นะครับ อ่า ท่านใดสนใจนะครับก็ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด แปด ห้า หนึ่ง สี่ เก้า หนึ่ง นะครับ หรือว่าจะเข้ามาดูสินค้าได้ที่ ร้านต่อโต้งนะครับ สาขาเซ็นทรัลนะครับ นครศรีธรรมราชนะครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ของมีจำนวนจำกัดนะครับ ช่วงนี้ปิดเทอมแล้วนะครับเป็นการส่งฟรีนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ